บ้านหยังจ้า พี่ตายครับเอ่ยเอ่ยหางเอ่ยแพงมื้อนี้เบานนท์อยู่บ้านหัวสะตำบลหัวทะเลอำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัด ชัยภูมิแม่ประคองหมอลำขวัญใจพญาแถน แม่ถ้าว่ากาแฟนี่มันแก้วละสามสิบบาทบานนท์ว่าแก้วละสามสิบบาทบานนท์ว่ามันสิได้กินบ่หมดเดี๋ยวบานนท์ไปซื้อเอ็มร้อยซื้อสปอนเซอร์ให้เพิ่นดีกว่า นะครับ สองพัน บาทขอบคุณหลายๆเด้อแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเงินไหลน่องทองไหลมามีใส่อย่าได้ขาดสายครับสำหรับค่า กาแฟ สองพัน บาท พ่อขอบคุณเพิ่นแน่ขอบคุณค่ากาแฟเพิ่นแน่สองพัน
ครับ
บาทอออน
สองพันบาท ส่งมาให้ร้อยเจ็ดครับ
ให้เพิ่นรวยแล้วก็ให้เพิ่นรวยเติม
ร้อยเติมเลยครับเด้อ
เนาะ
บอกเก่ง
บอกบ่เก่งต้องเป็นพ่อหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอนนท์ไปซื้อพวกเอ็มร้อยพวกสปอนเซอร์ดีกว่าแม่ถ้าว่าเป็นกาแฟเนี่ยยังยังบอนนท์สั่งนี่ นะครับแก้วละสามสิบบาทคอนวอยเราจะมีประมาณเกือบ หกสิบสองคนหรือหาหาสิบหาสิบหกนี่แหละบอนนท์จำจำบ่ผิดเพราะว่าบอนนท์ยังไม่ได้อัปเดตแต่หาสิบกว่านี่แหละนะครับเพิ่นสิได้กินทั่วถึงกันเนาะแม่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแทนหัวหน้าบอยศริชัยขอบคุณแทน ทีมงานครับ นะครับสำหรับน้ำจิตน้ำใจอีเมียมอบให้ หายไข่ไป อันนี้ก็ไข่เด้ หายแล้วบ่ ได้ยาผู้ใด นัดเน่าเอายาไป คอนวอยก็ ไข่พี่น้อง ตากฝนแล้วก็มาฮ้อนเนาะแล้วก็มาหนาวตากฝนเมื่อคืนหนาวเมื่อเช้าฮ้อนเนี่ยเป็นจังซี่ฤดูฝน อันนี้หายแล้ว อยู่ไสนี่บ้านอยู่ไส
อยู่อุดรครับ
อำเภอ
อำเภอกุมภาวา
บ้านหยัง
บ้านเดียว
บ้านเหลื่อม
เดียมเดียม
บ้านเดียมอำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรคอนวอยมาใหม่พี่น้องลูกเต่าเราหลานผู้ใดพวกคอนวอยมาใหม่ มาได้ เดือนกว่าๆแล้วเนาะ บ่ฮอดเดือนยังบ่ฮอดเดือนไปขึ้นอยู่ ชลบุรีเนาะมื้อนั้นวัดยายบูบ่ แม่นบ่ ที่จำได้แม่นเพิ่น มาสู่งานกับใจเกินร้อย ไข่พร้อมหยุดไปสองมือ
สี่
สี่มือ
สองสองพันแปด
มาสี่มือได้สองพันแปดข่อยสิบ่ไปเปลี่ยนคอนวอยตี รอที่เชียงยืนค่ะสิบสิบสิบแปดครับเชียงยืน ออกค่ากาแฟหลังบ้านครับพี่ตายร้อยเอ็ดขอบคุณครับบอลนนขอบคุณหลายๆเด้อเอ่ยหักเอ่ยเพียง
ล่วงหน้านะครับสองแก้วนะครับเด้อ บ่ได้เด้ครับ สองแก้วครับแก้วเดียวบ่ได้ไหม
เพลงลิขสิทธิ์
วันที่สิบแปดพอกันครับยั่ว
สีอันที่เพิ่นเอาเสียกผูกข้อตายไปไปขอเลขนะแม่เขาเอิ้นฤาษีหยัง
จัก
เขาเอิ้นฤาษีหยังวะโจ
ฤาษีตาไฟ
บอบอ
โอ้ผมคือกันกูแต่ว่าไปเล่นอยู่อาสู
เออเอออีหยังนี่แหละเพราะว่าอันไปงานนี่เพิ่นก็ถือเลขเด้เพิ่นจ้างไปนี่เออเพิ่นเพิ่นถือเลข สวัสดีสองร้อยเก้าท่านครับพี่น้องพี่เข้ามาที่หลังนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศหน้างานในวันนี้นะครับนะครับวันนี้อยู่ที่งานบุญแจกเขาผู้ลมเสียหายผู้ตายเสียจากผู้ไปทั้งหน้าผู้มาทั้งหลังผู้ไปอยู่หมองบ่ได้หาหมองป่าบ่ได้ซื้อเพิ่นว่าจังซี่นะครับอยู่ที่บ้านหัวสะตำบลหัวทะเลอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับเป็นงานฟรีเบิงสอดแจ้งพี่น้องนะครับ สนามกสิขับแคบพี่น้องมาก่อนนางหนามาซานางหลังนะครับถ้าบ่มาก็บ่ได้เบิงน้ำมูรู้สึกว่าจังหวัดชัยภูมิในฤดูกาลนี้งานนี้เป็นงานสุดท้ายครับก่อนที่เราจะปิดฤดูกาลนะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็มามวนน้ำมูนะครับอยู่ที่บ้านหัวสาตำบลหัวทะเลอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิเด้อ หลังจากเขาล่ำเรียบร้อยแล้วมื้อเช้าเก้านาฬิกาเตยล่าเรียบร้อยแล้วทีมงานจะเดินทางไป on tour ที่กรุงเทพมหานครนะครับมือแรกอยู่ที่สนามไทยวัสดุมินบุรีมีซอแอนอรดีไปพร้อมนะครับมีหลากหลายหม่องหลากหลายสถานที่นะครับแปดเก้ามือเก้าขึ้นนะครับไปรอบนี้ก่อนที่จะปิดฤดูกาลไกลมองใดไปมองนั่นครับนะครับไกลมองใดไปมองนั่นพี่น้องสามารถไปดูคิวงานการแสดง on tour กรุงเทพมหานครได้ที่เพจนะครับหน้าเพจครัวหมอลำใจเกินร้อยนะครับปนุ่นลงไห้เมื่อคืนนี้แล้วนะครับเข้าไปเบิ้งเนาะเข้าไปชมแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อให้ เพื่อให้อีเมลเพิ่นนะครับ เพิ่นได้เบิ้งที่หลังนะครับเพิ่นก็สิได้เห็นนำสวัสดีแม่พัชรีครับสวัสดีแม่บุญส่งครับ สวัสดีแม่ละออ โอนให้แล้วค่ะ แม่สมแม่สมสมจิตบอกแมนแมนบอครับถ้าวันนอ่านผิดขอโทษหลายๆขอบคุณนะครับขอบคุณความหักความเมตตา เอ่อให้ทีมงานเนาะครับให้ทีมงานคอนวอยทางเงินเหลือนะครับตืมกับมาไล่เบานนแน่ตืมกับอีพออีเมโอนมาให้แน่นะครับก็สิได้กินหลายมืออยู่นะครับ พอบานนก็แบ่งปันเพิ่นคือกัน เพิ่นว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับเฮามีความสุขแล้วเฮาแบ่งให้ผู้อื่นมีความสุขเพิ่นก็สิได้ให้พรเฮานะครับยาม ขาดสิบ่ตกทุกข์ก็ได้บ่ได้ทุกข์นะครับขาดสิบ่ยากก็บ่ได้ยากนะครับด้วย บุญที่เฮ็ดนะครับเพิ่นว่าผู้ใด ผู้ผู้ใดบริจาคทานผู้นั้นสิเป็นคนที่ เหลือกิน สวัสดีจ้าบ่าวนอนสวัสดีครับเอานัวหัวมวนเนี่ยแต่ละมื้อก็พยายามสิหาแนว ความเว้ามาบอกกับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องบ่ได้เหงาเนาะ นะครับพี่น้องจะผู้ที่อยู่ทางไกลเพิ่นก็จะ